รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการคนค้นคนได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาบ่าย2โมงตรงทาง Modern Night TV แห่งนี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กับคนค้นคนชุดพิเศษ การฝึกนักรบพิเศษ หลักสูตรคนเหนือคนหรือว่า recon กันต่อเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ การฝึกนักรบพิเศษ หลักสูตรคนเหนือคน recon ในสัปดาห์นี้เดินทางมาถึงการฝึกภาคทะเลนะครับ เราจะมาติดตามชมกันต่อครับว่าการฝึกภาคทะเลที่เหลือของ 51 ผู้กล้าที่ยังเหลืออยู่จะเป็นอย่างไร ซึ่งท่านผู้ชมจะได้ชมการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงการฝึกภาคป่าและภูเขา 51 ผู้กล้าที่เหลืออยู่ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ ในคนค้นคนวันนี้
การฝึกในภาคทะเลผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนลาดตระเวนทั้ง 51 นาย ก็ย้ายจากชายฝั่งทางภาคใต้มาชายฝั่งทางภาคตะวันออกของประเทศนะครับ แต่ว่าหลักสูตรหรือว่าภารกิจในการฝึกนั้น ก็ยังคงเน้นเรื่องของการลาดตระเวนแบบสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนาวิกโยธินครับ
ดึงให้ตึงนักเรียนลุ้นเชือกดูทิศทางด้วย เล็งให้ตรงเสา
เราจะสำรวจอย่างละเอียดตั้งแต่น้ำลึกประมาณ 18 ฟุตเข้ามาจนถึงชายหาดรวมถึงดำลงไปสำรวจพื้นท้องทะเลว่าลักษณะพื้นดินเป็นอย่างไรบ้างมีสิ่งกีดขวางหรือไม่จุดขึ้นบกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นจุดซึ่งฝ่ายตรงข้ามไม่คิดว่าเราจะเข้านะครับโดยเฉพาะหน่วยขนาดเล็กๆอย่างเช่นจะต้องไปในช่องทางซึ่งทุรกันดารอาจจะเป็นจุดที่ต้องลุยโคลนเข้าไปหรือแทรกซึมเข้าไปตามป่าโกงกางลักษณะนี้นะครับซึ่งจะค่อนข้างที่จะยากลำบาก
สวัสดีครับ
ก็พื้นที่มันก็มีหลากหลายนะครับมีทั้งยากลำบากทั้งสบายแต่ว่าในทุกพื้นที่นะครับ ทุกคนต้องสามารถผ่านไปให้ได้นะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของ recon ของเรา
อ้วนครับอย่างภารกิจ วันนี้ ทำอะไรครับ
วันนี้ก็เป็นการทดสอบ3รายการคือถอดแล้วก็แต่งชุดในน้ำโดดน้ำหัวเรือแล้วก็ดำน้ำลึก18ฟุต
ครับแต่ละอย่างนี่อยากจะฝึกอะไรนักเรียน
อ๋ออันนี้ก็เป็นการทดสอบให้เกิดความมั่นใจในทะเลอย่างกรณีที่อย่างลักษณะนี้คือกรณีที่เราอาจจะตกเรือหรือพลาดพลั้งไปแล้วรอเวลาเรือมาแล้วรองเท้าพวกนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการว่ายน้ำลักษณะนี้เราสามารถที่จะถอดได้หรือแต่งได้เกิดความมั่นใจ
อืม อืม ครับ ครับ และอย่างกรณีโดดหัวเรือล่ะ
โดดหัวเรือจริงๆในแถลงหนังสือเป็นการฝึกการสละเรือใหญ่
อืม
การสละเรือใหญ่ว่าโดดออกมาจากเรือใหญ่ในการสละเรือใหญ่แล้วก็ฝึกทดสอบกำลังใจความกล้าหาญที่จะเดินออกไปในจุดที่มันเสียวนะครับกับกระดานแผ่นเดียวแล้วก็โดดออกมา
อืม
อย่าไปมองกระดานอย่าไปมองน้ำมองที่กระดานเดี๋ยวก็เดินไปถึงพอไปอีกขาขวาเอาไปอีก เอาไปถึงเนี่ย
ไปให้ถึง
ยังไม่ถึงเลยนิดเดียว
เฮ้ยก้าวไปเลย ขาตรงขาตรง โอ้โห สั่น
ข้าพระพุทธเจ้านักเรียนลาดตระเวนจิรวัฒน์สมัครเขตการหมายเลข018อนุญาตพลิ้วกายลงน้ำโดยปราศจากซุ้มเสียงครั้งที่หนึ่งพร้อมพระพุทธเจ้าข้าขอรับ
ใช้ได้
ไอ้ตรงที่ครูอ้วนบอกเสียวไอ้ความยากของมันกระดานกว้างกว้างสักเท่าไหร่ครับ
กว้างประมาณ 6-8 นิ้วประมาณ
6-8 นิ้วแล้วความสูง
ความสูงประมาณ30 ฟุตได้
โอ้โหไอ้ตรงนั้นจริงๆการความยากเนี่ยยากเรื่องการโดดลงไปหรือว่า
ยากคือการที่ก้าวเดินออกไปก้าวเดินออกไปนะครับเสียวพอสมควร
ซึ่งตรงนี้จะฝึกใจเขา
ฝึกจิตใจ
และภารกิจสุดท้ายเนี่ยนะ
ภารกิจคือดำน้ำ18 ฟุตก็เป็นความลึกซึ่ง ขีดความสามารถของนักเรียนรบพิเศษหรือ recon จะต้อง ทำได้คือดำลงไปดูพื้นท้องทะเลว่ามีอะไรบ้างในการสำรวจหาดซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งกีดขวางในการนำเรือใหญ่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดำไปดูว่ามันคืออะไร ถ้ามันอาจจะเป็นซากเรือจมหรือสิ่งกีดขวางที่ฝ่ายตรงข้ามวางไว้ลักษณะ
อ๋อเป็นการดำน้ำ
ตัวเปล่า มีตีนกบหน้ากาก
แต่ไม่มี
เครื่องช่วยหายใจ
ไม่มี
แค่นั้นเอง บอกครูเขายัง
นาวาเอกบัตรชัยคำสมผู้อำนวยการฝึกหลักสูตรรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจมนาวิกโยธินรุ่นที่ 43 ขอรายงานยอดบัญชีพลกองอำนวยการฝึกจำนวน 91 นายพร้อม ทั้งหมดเอา ตรง
ผู้ฝึก และนักเรียน ลาดตระเวน รุ่นที่ 43 ที่รักทุกคน ตั้งแต่การเปิดหลักสูตรเป็นต้นมา ผมได้ติดตาม การฝึกของพวกท่าน อย่างใกล้ชิด และได้ทราบว่าการฝึกนั้นได้ดำเนินการไปเป็นด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามแผนที่กำหนด พวกเราได้พิสูจน์ถึงความพร้อมของร่างกายความรู้ความสามารถที่จะเผชิญสภาพอากาศสภาพคลื่นลม สภาพภูมิประเทศ ต่างๆนานา ผมจึงมีความเชื่อมั่นว่า พวกเราจะมีความพร้อมในการดำเนินการฝึกต่อไป ต้องทนนักเรียนมีหน้าที่ ทนอย่างเดียวนะ นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ทบครับ
ทบอยู่สงครามพิเศษเหรอ
ว่ายน้ำที่แม่ลาดตระเวนไกลกองพลทหารราบที่15ครับ จังหวัดปัตตานี
คน15ปัตตานีนะ
กรมรบพิเศษที่3ครับ
ดีมากดีมาก จับมือเลยเนี่ยครับเยี่ยมมากเลย นะ
ครับ
ตั้งใจที่มาเรียนโดยเฉพาะเลย
ครับตั้งใจครับ
เริ่มขึ้น